สวัสดีสบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาพามาเบิ่งต้นเทียนพรรษาทุกคน ที่เพิ่นเอาไปประกวดหว่างงานเข้าพรรษาที่ผ่านมานะ ต้นเทียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศทุกคน เพิ่นจะเอามาไว้ให้เบิ่งอยู่นี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งความงามของแต่ละต้นเทียนที่เพิ่นเฮ็ดไว้ทุกคน อันนี้จะ เดี๋ยวพาเบิ่งด้านหน้าทุกคน เดี๋ยวสิพาเบิ่งฝีมืองานแกะสลัก อันนี้จะเป็นหัวพญานาคทุกคน เบิ่งรายละเอียดในการแกะสลักที่มีความละเอียดอ่อนมาก
เข้ามาใกล้ๆ หน่อยดิ ใกล้มันเห็นเทียน
สวยงามมากทุกคน เดี๋ยวสิพาไปไกลๆ หลายคนอาจสิเห็นไกลๆ บ่เคยเห็นไกลๆ นี่แหละครับ ความละเอียดของการแกะสลักเทียน สวยๆทุกคน อันนี้จะเป็นด้านหลังนะ เบิ่งความสวยงาม ความละเอียดของการเขียนทุกคน อันนี้เป็นหัวพญานาคครับ โอ้เฮ็ดหม่องไว้ให้ถ่ายรูปพร้อมทุกคน สำหรับใครอยากถ่ายรูป อ่ะ ต้นแรกพาเบิ่งแล้วทุกคน สิพาไปเบิ่งต้นที่สองกันนี่ ต้นแรกนี่ก็ความสวยงามนี่ถือว่าสุดยอดในการแกะสลักของต้นเทียนนะ สิเป็นรูปนั่นรูปนี่ ความละเอียดอ่อนนี่ ผมว่าสวยงามทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นที่สองครับ แต่หนึ่งหั้นนี่เพิ่นบ่ได้บอกว่าของวัดใดนะ แต่ตัวอันสิพามาเบิ่งตัวนี้มีอันนั้นอยู่ เพิ่นบอกชื่อวัดอยู่ทุกคน โอเค เดี๋ยวพาเบิ่งครับ
เร็วๆ ยืนก่อน จะถ่ายรูป น้องการไปว่ะ น้องการ น้องการไปอยู่กับพี่การแล้ว แล้วมันเป็นเทียนของจริงเลยเหรอ
นี่เป็นของ
น้องการไปยืนกับพี่ถ่ายรูปเร็ว ไม่ได้
เพิ่นก็เฮ็ดคือตัวแหละเนาะ
เอาเก็บไว้ จับมือหน่อย การมา การ
สังเกตเบิ่งหน้าลาวนี่ ผู้เฮ็ดต้นเทียนนี่วาดได้เหมือนจริงมากทุกคน สังเกตหน้าตานี่คือกันกับคนหลับตา ความละเอียด อันนี้เป็น อันนี้เป็นบ้าโฮม สวยมากทุกคน เป็นงานที่ละเอียดอ่อน แกะสลักนี่ด้วยความประณีตนะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ ถือดอกบัวครับ หอยสัง สวยๆทุกคน อาจจะเหลื่อมแสงไฟจักหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่นส่องไฟยามกลางคืน อันนี้คือได้อันดับ2ในการประกวดทุกคน น่าจะอันที่เบิ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่จะเป็นอันดับที่3นะ อันนี้อันดับที่2สวยทุกคน การแกะสลักมี ความละเอียดอ่อนของลายกนกต่างๆ อันนี้คืออันดับที่2ทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลังนี่ที่เพิ่นประกวด ได้อันดับที่2เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอันดับที่1นะ ที่1เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอยู่ทางนี้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งโอ้อันนี้เป็นงูใหญ่ทุกคน อันนี้หางงูใหญ่ เกี่ยวเขาไต่ใหม่ทุกคนหางงูใหญ่ โค้งมาใส่ เกี่ยวค้อนทุกคนเอ้ย รายละเอียดนี่ออกแบบสุดยอดเลยทุกคน อันนี้จะเป็นหัวเต่าทุกคน สังเกตตา อันนี้เป็นขาเต่า เนี่ยละทุกคนได้ประกวดได้รางวัล ชนะเลิศอันดับหนึ่ง โอ้เบิ่งหน้าแล้ว ราคากับเบิ่งจังหนึ่งก็เป็นตาย้านนะทุกคน อาจจะเป็นพญามารในตำนาน นี่คือต้นเทียนที่ชนะการประกวดได้อันดับหนึ่งทุกคน จากโน่นมาพายางมาแต่ฝั่งถนนแล้วทุกคน อันดับหนึ่งอันดับสองแล้วก็ อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามสุดท้ายโมทุกคน บรรยากาศ ก็อยู่ ข้างทาง บรรยากาศทุกคน พามาเบิ่งยามกลางคืนทุกคน มายามกลางเว็น แดดมันร้อนทุกคน ต้องมายามมื้อแลงยามกลางคืนนะมีเวลามา เอาสำหรับ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายทุกคนพามาเบิ่งต้นเทียนที่ เพิ่นนั่น ประกวดชนะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามของ จังหวัดบุรีรัมย์นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามและรับชมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้แหละทุกคน ถ้าให้เบิ่งต้นเทียนที่ได้ รางวัล ที่หนึ่งที่สองที่สามนะที่เพิ่นเอามาโชว์ไว้ด้านหลัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามและรับชมนะทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ